กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BM Betta Fram นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับลูกปลานะฮะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาคัดปลานะครับขึ้นในแบนนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะช่วงนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะฮะเกี่ยวกับการคัดปลานะครับขึ้นไปในแบนนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ หลังจากผมคัดปลาเสร็จเรียบร้อยทุกบ่อแล้วเนี่ยนะครับผมจะทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนะฮะเกี่ยวกับการทำปลานะครับในรูปแบบอื่นมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะตอนนี้ก็ชมนะครับคลิปวิดีโอในการคัดปลาแบบนี้นะครับไปก่อนละกันนะฮะนี่ก็จะเป็นนะครับคอก CTPK นะครับที่สีกำลังลอกเลยทีเดียวนะครับบางตัวนี่เพิ่งสวยเลยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้นะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมนะครับสวยมากเลยนะฮะตัวนี้นะครับโอ้โหใครได้ไปทำพันธุ์นะผมบอกเลยนะฮะตัวนี้เด็ดมากนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่าไม่ยาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีที่ยังลอกอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่มีจุดเข้าหรือว่ายังไม่มีดอทเข้าเลยนะฮะตัวนี้ก็กำลังสีไหลเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวคัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าเป็นออกเป็นสีเดี่ยวนะครับก็ออกเป็นสีเขียวออกแนว copper นิดนึงนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเขาโตกว่านี้นะครับสีเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้อีกเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังพัฒนานะครับมา CTPK นะครับให้ตัวอ่าไม่ยาวนะครับก็คือจะทำให้ตัวสั้นลงนะฮะแต่ว่าไม่ได้ผิดแปลกหรือว่าไม่ได้ผิดรูปนะครับจากของเดิมนะนะครับก็คือเขาไม่ได้ป่วยนั่นแหละแต่ว่าผมจะย่อไซส์เขาลงมานิดนึงนะครับแม่เมื่อกี้มีบอดี้การ์ดนะครับมายืนกินน้ำนะครับที่เราเตรียมไว้คัดปลานะครับก็ปกตินะครับแมวบ้านผมเนี่ยนะฮะเขาก็จะมากินน้ำแบบนี้ประจำนะแต่ว่าเขาจะไม่ไม่ยุ่งกับปลานะครับเขาแค่มากินน้ำนะครับแล้วก็จะคอยไล่นกนะครับที่มากวนในบ่อปลาให้เราด้วยนะครับสำหรับแมวตัวนี้นะฮะน่ารักมากๆเลยนะครับแมวตัวนี้นะครับมีชื่อว่าน้องมีบุญนะครับนี่นะฮะความมึนและความแสบนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับด้วยความที่อ่านิสัยของแมวนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่เขาไม่ยุ่งกับปลานะเขาแค่มาวนเวียนนะครับในบ่อปลาเพื่อจะกินน้ำแค่นั้นเองนะฮะก็วันๆก็คอยเฝ้าบ่อปลาให้ผมนี่แหละนะฮะในวันที่ผมทำงานนะครับอ่ะทีนี้เรามาคัดปลากันต่อเลยดีกว่านะครับว่า อ่าปลาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีกี่ตัวนะครับจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอันนี้ผมยังไม่คัดขึ้นนะเพราะว่าสีเขายังไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับกำลังลอกใสอยู่นะครับเดี๋ยวผมย้ายมาอยู่อีกบ่อหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าสีอีกบ่อหนึ่งเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเขียวทั้งบ่อนะครับยังไม่ได้ลอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรอลุ้นอีกสักเดือนหน้านะครับว่าสีอีกบ่อเนี้ยนะครับบ่อข้างๆเนี่ยนะครับเขาจะลอกไหมถ้าเกิดไม่ลอกนะครับก็ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อนะครับตัวนี้ก็เล็กนะฮะเดี๋ยวผมจะคัดขึ้นไปอีกไปไว้อีกบ่อหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะฮะก็กำลังสวยเลยนะครับสีขึ้นมาที่อ่าครีบชายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเล็กนะผมจะเคลียร์บ่อนี้นะครับเพราะว่าจะได้ล้างบ่อนะครับเพราะว่าผมจะได้เอาลูกปลาบ่ออื่นนะครับลงมาเทนะครับในรูปแบบของฟาร์มผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบอ่าฟาร์มเล็กๆนะครับหรือว่าเป็น home breed นั่นเองนะครับมันไม่ใช่ฟาร์มใหญ่อะไรนะก็มีประมาณสิบบ่อนะครับก็เป็นการเลี้ยงปลานะครับในการหารายได้เสริมนะครับหน้าบ้านนั่นเองนะครับแต่ว่าปลาเนี่ยนะฮะก็มีส่งเรื่อยๆนะครับส่วนมากก็สำหรับคนไทยนะครับก็ผมไม่ค่อยมีเวลาโพสต์ลงในกลุ่มหรือว่าไม่มีเวลาที่จะมาขายในกลุ่มนะครับถามว่าสายอื่นมีไหมนะครับผมก็มีสายอื่นเช่นเดียวกันนะแต่ว่าส่วนมากแล้วที่ที่ผมผมโฟกัสมากที่สุดนะครับก็จะเป็นพวกสีเดี่ยวนะฮะแล้วก็หลักๆนะครับก็จะเป็นพวก CTPK นั่นเองนะครับพวก Galaxy มีนะครับ Black Samurai มีนะครับ Super Red มีนะฮะใครสนใจนะครับทัก inbox เข้ามาส่วนตัวได้เลยนะครับลิงก์ Facebook นะครับผมใส่ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าใส่พิมพ์ชื่อค้นหาใน Facebook ก็ได้นะครับในส่วนนี้นะดูนะฮะบ่อทั้งหมดนะครับจะเป็นลังโฟมซะส่วนใหญ่นะครับบ่อที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์พืชน้ำออกเรียบร้อยแล้วผมจะได้คัดปลาขึ้นอ่าอย่างถนัดนะครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมถนัดใช้มือนะนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวหลุดมือไปละเดี๋ยวขอจบดูจบอ่าดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะดูนะครับท่านผู้ชมนะฮะตัวนี้สวยมากนะครับสีออกแบบอ่าเป็นน้ำเงินแดงนะครับทึบๆนิดนึงนะฮะออกเป็นสีคล้ำๆนะฮะตัวนี้ส่วนมากก็กำลังลอกสายอยู่นะครับแต่ว่าไซส์เขายังเล็กอยู่เดี๋ยวผมจะตัวที่ลอกสายแบบนี้นะครับผมจะเอาไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะฮะจะยังไม่เอาขึ้นแบนนะผมจะคัดขึ้นเฉพาะตัวที่อ่าขึ้นดอทเท่านั้นนะครับในในแบนนะพักไว้สักประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับก็จะย้ายขึ้นมาในขวด หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับตัวที่เล็กเกินไปผมก็จะเอาลงไปไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปลาคนละคอกนะครับแต่ว่าคือสีเนี่ยนะครับค่อนข้างดูตัดกันอย่างเด่นชัดเลยนะครับทั้งสำหรับปลาทั้งสองคอกนะเพราะว่าอีกคอกนึงเนี่ยเขาเขียวทั้งบ่อแล้วก็ยังไม่ลอกเลยนะครับเหมือนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะฮะตอนที่ผมแพนกล้องไปเมื่อกี้นะครับว่าสังเกตดูนะครับว่าสีปลาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยังเขียวเกือบทั้งบ่อเลยทีเดียวนะครับ ดูตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับขึ้นลายแล้วนะครับแต่ว่าปลายหางนะครับค่อนข้างอ่าออกเป็นโทนสีดำนะครับก็เดี๋ยวเมื่อเขาโตนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสภาพอ่าการเปลี่ยนแปลงของสีการเดินสีของเขาเป็นยังไงนะครับใครที่สนใจนะผมบอกเลยนะครับ inbox นะครับหรือว่าค้นหาทาง Facebook นะครับค้นหาทาง Facebook นะครับทางชื่อ Facebook นะครับอีสานอินดี้ได้เลยนะครับชื่อ Facebook นะครับผมใส่ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะฮะถ้ากดเข้าไปนะครับก็คือจะขึ้นรูปหน้าผมเลยนะครับก็กดเข้าไปนะฮะประมาณนี้เลยนะครับคือจริงๆนะครับฟาร์มที่ผมทำในบ้านพักเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับแต่ว่าแต่ว่าฟาร์มใหญ่นะครับก็มีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นฟาร์มของคุณพ่อนะครับก็เอาไว้อีกที่หนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนั้นนะฮะอันนี้ผมก็ทำไว้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวคัดขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลงแบนแล้วนะครับอันนี้เป็นแบนที่เตรียมไว้นะครับแล้วปลาที่คัดขึ้นมาทั้งหมดนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวใช้มือนะครับหยิบลงทีละตัวเลยแล้วกันนะครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับในการคัดปลานะครับต้องรีบคัดตอนเช้านะเดี๋ยวจะไม่มีเวลานะครับเพราะว่าผมจะต้องรีบไปทำงานนะครับก็เวลาน้อยนะครับสำหรับการดูแลปลานะครับแต่ก็ต้องแบ่งปันเวลานะครับมาทำนะครับเพราะว่าใจมันรักนะครับเราต้องทำนะครับเราทำเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ว่าสำหรับคนนะครับที่สนใจจริงๆนะครับเราต้องมีความชอบในสิ่งที่เราทำก่อนนะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะครับในการเลี้ยงปลาก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นคนอื่นนะครับทำได้ขายได้แล้วเราโดดเข้าไปทำตามเขานะครับแต่เราอาจจะไม่ได้ขายได้เหมือนของเขาก็ได้นะครับคนที่เลิกล้มจากการเลี้ยงปลามาก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะครับมีความชื่นชอบปลา มีความรักปลาก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเลี้ยงนะครับค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยหาตลาดนะครับวิธีการหาตลาดถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมก็เพิ่งเริ่มนะครับขายนะฮะก็ประมาณเมื่ออ่าเมษาที่ผ่านมานี้เองนะเพิ่งจะเริ่มขายได้นะครับแต่ถามว่าเลี้ยงมานานหรือยังนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่อ่าปีที่แล้วแล้วนะครับปีที่แล้วนะครับต้นปีที่แล้วนะครับก็เลี้ยงมาประมาณปีหนึ่งนะครับกว่าจะหาตลาดเจอนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับปลานะครับในฟาร์มนะฮะก็มีส่งออกเรื่อยๆนะครับก็มีส่งออกตลอดนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีเหมือนฟาร์มใหญ่ๆนะเพราะว่าเราก็เพิ่งทำเราก็เพิ่งขายนะครับก็ฟาร์มในบ้านพักก็คือผมจะทำเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับก็คือ ทำเป็นฟาร์มย่อยนะครับก็คือใช้พื้นที่หน้าบ้านนี่แหละให้เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าฟาร์มจริงๆเนี่ยนะฮะก็จะมีอีกที่หนึ่งนะซึ่งเป็นฟาร์มของคุณพ่อแล้วก็พี่ชายนั่นเองนะฮะซึ่งพวกเขาก็ทำเหมือนกันนะฮะแต่เราอยากจะทำแยกออกมานะครับเพราะว่าเราอยากมีปลาเป็นสายตัวเองนะฮะก็คืออยากจะพัฒนาปลานั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวคัดปลานะครับขึ้นใส่ในแบนไปนะฮะเดี๋ยวผมจะยกแบนให้ดูนะว่าสภาพปลาแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ น้ำมันน้อยนะหยิบปลามันก็ยากนิดนึงนะครับอ่ะใส่ลงไปแบนนะครับผมตัดเองนะแบนพวกนี้นะครับ ใช้อ่า ใช้ลูกหมูนะครับบางคนเขาจะเรียกลูกหมูเนาะนะครับไอ้ที่ตัดกระเบื้องนั่นนะครับ ก็คือใช้ตัดนะครับ ก็ยังมีอีกอ่าเป็นกระสอบเลยนะครับสำหรับขวดแบนที่ยังไม่ได้ตัดนะเดี๋ยวแต่ว่ายังหาเวลาว่างไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นปลาที่ขึ้นฟอร์มทั้งหมดนะครับที่ผมวางไว้ในแบนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว วันสองวันนี้นะครับผมจะคัดปลานะครับในแบนนะครับ ก็จะมีหูช้างทองนะครับคัดขึ้นไปไว้ในขวด หนึ่งจุดห้า นะครับให้เขาอยู่ในที่กว้างแล้วก็มีปริมาณน้ำที่ลึกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะครับมาเรียงก่อนนะครับก็เคลียร์พื้นที่มาเรื่อยๆนะครับพื้นที่มันก็ค่อนข้างอ่าเล็กนะมันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้นะครับพื้นที่ให้คุ้มค่านะครับส่วนถัดไปนะครับที่เห็นเป็นกระมังสีดำเนี่ยนะครับก็คือเป็นกระมังที่ผมใช้เลี้ยงไรแดงนะครับมีทั้งหมดสามกระมังนะฮะคือจริงๆผมไปซื้อมาสี่กระมังนะแต่ว่า ผมใช้หนึ่งกระมังนะครับในการทำน้ำเขียวเพิ่มนะฮะแล้วก็ผมทำในรองซีเมนต์นะครับน้ำเขียวนะครับอีกหนึ่งรองนะฮะส่วนสามกระมังนี้ก็คือทำเป็นที่เพาะเลี้ยงไรแดงนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ที่ผมใช้ฟอร์มปลานั่นเองนะครับก็อุปกรณ์นะครับหน้าฟาร์มนะครับเล็กๆของผมนะฮะก็จะดูรกนิดนึงนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะให้ดูนะอันนี้เป็นปลานะครับที่เตรียมรอส่งลูกค้านะครับ ก็เป็นปลาที่ขึ้นฟอร์มนะครับไอปลาสีแดงพวกนี้นะครับก็คือจะรอเตรียมส่งลูกค้านะครับ และนี่นะครับก็คือกระมังนะที่ผมเลี้ยงไรแดงเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ไรแดงก็ไม่ค่อยบูมนะครับส่วนสามกระมังด้านหน้านะครับก็คือเป็นกระมังไซส์เล็กลงมานิดนึงนะครับก็คือเป็นกระมังที่ผมใช้ทำน้ำเขียวนั่นแหละนะครับจริงๆจะไปซื้อกระมังใบใหญ่แบบนี้นะครับแต่ว่ากระมังใบใหญ่นะครับหมดนะฮะก็เลยต้องซื้อกระมังใบที่อ่า ขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ สภาพ หน้าบ้านนะครับหน้าฟาร์มนะครับก็จะเป็นลักษณะ ติดถนนแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ค่อยมีรั้วนะฮะแต่ก็ ไม่ค่อยมีใครเข้ามายุ่งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยไปยุ่งกับคนอื่นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะทำฟาร์มอยู่แต่ในบ้านนะครับตอนนี้ก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าบ้านโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ